เพื่อนมีความรักความหวังดีให้ทุกเวลา สุภาษิตบทที่สิบเจ็ด ข้อที่สิบเจ็ด เราพบเพื่อนแบบนี้ได้ที่ไหน พบได้ในพระเยซูคริสต์เท่านั้น พระองค์นำเราให้หลุดพ้นจากเครื่องจองจำแห่งบาป และต้อนรับเราแต่ละคนแบบเพื่อนแท้คนหนึ่ง โดยไม่คำนึงถึงฐานะ พระองค์จัดเตรียมสิ่งจำเป็นทั้งหมดเพื่อเรา พระองค์ช่วยชีวิตเราจากศัตรู และนำทางเราเมื่อเรากังวลใจ พระองค์ทนทุกข์ทรมานและตายบนกางเขน เพื่อให้เรามีสวัสดิภาพนิรันดร์ พระองค์นำเราไปและชี้ทางให้เรา และสำแดงความผิดพลาดของเรา ด้วยความรักแท้ พระองค์ปลอบใจเมื่อเรามีปัญหา พระองค์พร้อมรับฟังทั้งกลางวันและกลางคืน พระองค์เป็นเพื่อนที่รักตลอดเวลา มิตรภาพของพระองค์หลั่งไหลจากความรักแท้อันบริสุทธิ์ และความอดทนที่ไม่จำกัด เราจะได้อยู่กับพระองค์ตลอดกาล พระองค์จะไม่มีวันทอดทิ้งเราหรือละทิ้งเราเลย ฮีบรูบทที่สิบสามข้อที่ห้า โอ้พระเยซู ขอพระองค์เป็นเพื่อน ที่ปรึกษา พระผู้ช่วย องค์พระผู้เป็นเจ้า และพระเจ้าของข้าพระองค์ ในชีวิตและในความตายตลอดไป มีสหายเลิศคือพระเยซู ผู้ได้แบกบาปทุกข์ของเรา มีอะไรรบกวนให้โศกเศร้า จงรีบเร่งมาเข้าเฝ้า เหตุไฉนเราลืมพระเจ้าบ่อย ใจเป็นทุกข์โดยไม่มีเหตุ เพราะการไหว้วอนเราได้ท้อถอย ไม่ได้ทูลผู้ทรงฤทธิเดช